แจ้งข่าวด่วนจากกระทรวงการคลังในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรายเก่านะคะกำหนดจ่ายเงินช่วยเหลือเดือนสุดท้ายถึงตุลาคมหกแปดนี้คลังยืนยันมีงบประมาณเพียงพอวันลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหกแปดเปลี่ยนไม่มีกำหนดสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศอัปเดตข่าวสารประจำวันคนไทยผู้ที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกแปดนะคะหลายท่านก็รอติดตามข่าวสารวันนี้เราจะพามาอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะคะเนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้ทางด้านกระทรวงการคลังยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการเลื่อนวันลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจากเดิมก็กำหนดกรอบในระยะเวลาเดือนมีนาคมแต่ผ่านมาแล้วนะคะจนจะถึงวันที่ครบกำหนดในการลงทะเบียนแล้วทางด้านรัฐบาลก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการเลื่อนในการลงทะเบียนไปถึงวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะดังนั้นวันนี้นะคะเราก็จะมาติดตามความคืบหน้าในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยเฉพาะบุคคลกลุ่มเก่า สิบสี่จุดห้า ล้านคนที่ยังคงได้รับสิทธิ์นะคะรับเงินสามร้อยบาททุกเดือนสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท สำหรับความคืบหน้าล่าสุดทางด้านรัฐบาลเองก็วางแผนนะคะในการจ่ายเงินจะจ่ายให้ถึงเดือนตุลาคมปีหกแปดโดยได้กำหนดระยะเวลาในการลงทะเบียนนะคะเนื่องจากมีความล่าช้ารอระบบทางรัฐจัดซื้อจัดจ้างคนทำระบบในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกแปดที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทเป็นวงเงินช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยค่าอุปโภคบริโภค ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกแปดอาจจะมีความล่าช้ากว่าที่กำหนดเดิมเนื่องจากความล่าช้าในการจัดซื้อจัดจ้างผู้ที่จะมาพัฒนาระบบในการลงทะเบียนอย่างไรก็ตามคาดว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณนี้ ทางด้านคณะอนุกรรมการบริหารโครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการจะมีการประชุมในปลายเดือนมีนาคมเพื่อพิจารณาปรับปรุงกฎเกณฑ์คุณสมบัติการรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยเฉพาะเรื่องของรายละเอียดรายได้และทรัพย์สินอย่างรอบคอบ ส่วนบุคคลรายเก่า สิบสี่จุดห้า ล้านคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีวงเงินพร้อมจ่ายช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยสูงสุดนะคะถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทไปจนถึงเดือนตุลาปีหกแปดซึ่งความล่าช้าในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกแปดนั้นจะไม่มีผลกระทบใดๆกับผู้ที่ถือสิทธิ์ในปัจจุบันท่านยังคงได้รับเงินทุกเดือน เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะกฎเกณฑ์รายละเอียดและคุณสมบัติโดยตรงจะต้องมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยค่ะอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนภายในครอบครัวรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี มีทรัพย์สินทางการเงินอันได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน และต้องไม่มีกรรมสิทธิ์นะคะในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะไม่มีบัตรเครดิตและไม่มีวงเงินกู้ซื้อบ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไปต้องไม่มีวงเงินซื้อรถนะคะเกินจากที่กำหนดก็คือ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปต้องไม่เป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมไปถึงสวสสด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ถึงจะได้รับสิทธิ์นะคะรับเงินช่วยเหลือจากทางด้านรัฐบาล ในปัจจุบันรัฐบาลเองนะคะก็ได้วางแผนในเรื่องของการช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยโดยเฉพาะนะคะกลุ่มใหม่ที่คาดว่าจะได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนั้นทางด้านรัฐบาลมองตัวเลขไว้จะอยู่ประมาณ สิบ ล้านคนนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆหาก สิบ ล้านคนนี้ได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและเป็นบุคคลที่มีรายได้น้อยจริงๆไม่สวมสิทธิ์นะคะบุคคลที่เป็นคนจนไม่จริงทางด้านรัฐบาลเองก็พยายามคัดกรองให้อยู่ในระบบนะคะเนื่องจากณปัจจุบันนี้หลายๆท่านก็มองว่ามีทั้งคนจนไม่จริงและคนจนตัวจริงอยู่ในระบบดังนั้นนะคะในรอบการลงทะเบียนรอบนี้รัฐบาลก็เลยมองเห็นนะคะในความสำคัญในการคัดกรองอย่างละเอียดดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนรอติดตามประกาศจากทางด้านรัฐบาลว่าจะมีความชัดเจนในการลงทะเบียนได้เมื่อไหร่วันไหนอะไรยังไงนะคะแต่ไม่นานเกินรออย่างน้อยๆนะคะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยณปัจจุบันนี้ก็ยังคงได้รับเงินนะคะในทุกๆเดือนไม่สะดุดใช้จ่ายอย่างประหยัดก็ติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับทุกการรับชมไม่อยากพลาดการอัปเดตข่าวสารอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ